แลดีมากครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับถูกใจนะครับผมมาจากไหนครับถามนิดนึงแล้วให้คูปองเติมน้ำมันให้อะไรบ้างปะบอกว่าไปตอนนี้เล่นเกมกับลูกค้ามารับรถเนี่ยต้องให้คูปองเติมน้ำมันด้วย
<laughs>
ครับ
ใช่ครับ มาแล้วครับผมนะฮะถึงโรงงานแล้วนี่ครับเอาอีกแล้วนะฮะแย่งลูกน้องทำงานอีกแล้ว
ครับ
เฮียแย่งลูกน้องทำงานอีกแล้วครับ
โอ้ก็ทำงานอย่างนี้ก็ต้องให้มาแย่งทำอ่ะ ไว้ใจไม่ได้เลย
<laughs> อ่าวันแต่วันนี้พาลูกค้ามาหาเฮียครับ
นี่อะไรเนี่ยวันวันพันกว่าเรื่อง
ไม่ไม่ไม่พาลูกค้ามาหาเฮีย
อ๋อ ไม่ไม่นี่นี่ช่องอะไรของคุณช่องผมหรือช่องคุณเนี่ย
อ่ะ ออกรถแล้วเดียวเฮียออกรถแล้วเดียว
อ๋อโอเคเดี๋ยวนี้คุณคนดังแล้วผมต้องถามก่อนคุณช่องไหน
<laughs>
สื่อช่องไหนครับ
สื่อออกรถแล้วเดียวครับใครยังไม่ได้กดติดตามกดด้วยนะ
อ๋อ
อ่ะนี่ครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวดูบรรยากาศกัน
สวัสดีครับผม มาซื้อรถครับผม
ครับผม
ถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับ
เอาไม่มาใหม่ไม่ต้องใช้ก็ได้นี่
อืม
ความจริงพูดดังได้เลยเพราะว่า เห็นน้องตั้มเมื่อกี้มาเอารถ
ครับ ครับ
แล้วพอดีก็ดูให้อยู่เมื่อกี้ก็เอามาเปลี่ยนล้อให้ทำท่อให้เรียบร้อยนะถูกใจนะครับ
ครับผม ครับ ถูกใจครับ
แล้วก็ล้อไม่ล้นพี่เห็นบอกว่ามันอยากได้อย่างนี้
ครับ
น่าจะผ่านทุกด่าน
ครับผม
แล้วก็เช็คท็อกล้อให้หมดแล้วแต่ยางแก้มนี้มันเป็นอย่างนี้มันจะดูเหมือนอ่อนหน่อยนะพี่แต่ไม่อ่อนนะพอเมื่อกี้ผมถามเด็ก พี ไอ แล้วให้เขามาเช็คแล้วในคลิปเมื่อกี้มีถ่ายไปอยู่ว่าเอ้ยลมยางเป็นยังไงได้หมดเลยนะครับ
อืม
อันนี้ลูกค้ามารับรถวันนี้นะครับก็เปลี่ยน ปกติจะเป็นออฟยื่นไม่ใช่วัยรุ่นอายุยี่สิบกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่มีฐานะแบบนี้ก็สามารถใช้รถใช้ล้อที่ชอบได้
ครับ
เท่เลยถูกใจนะครับผมมาจากไหนครับถามนิดนึง
ครับ มาจากลาดกระบังครับ
โอ้โหมาจากลาดกระบังมาซื้อกับเราตี๋ร้อยเดียวพี่ดูที่ไหนติดตามช่องทางไหนมาก่อนครับ
อ่า เฟซบุ๊กครับ
Facebook ถูกใจนะได้รถน้องตั้มดูแลดีไหมครับ
ครับ ครับ ดูแลดีมากครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับแล้วเมื่อกี้มีน้องเขาไปเล่นเกมกับพี่
ครับผม
แล้วให้คูปองเติมน้ำมันให้อะไรบ้างปะ
เรียบร้อยครับผม
ให้ไปแล้วนะ
ครับ
ได้พี่ถึงไม่ให้ทวงเลยนะพี่ผมบอกว่าไปตอนนี้เล่นเกมกับลูกค้ามารับรถเนี่ยต้องให้คูปองเติมน้ำมันด้วย
<laughs>
ครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับพี่มีอะไรอยากติชมฝากนิดนึงพี่ด่าได้
ครับผม อ๋อไม่ ไม่
ด่าได้ด่าได้
ไม่ติเลยครับด่าได้
ชมก็ได้ ด่าได้ด่าได้เอาจริงๆพี่คือถ้าด่าอะไรไม่ดีพี่บอกเลยผมจะได้ไปปรับปรุง
<laughs> ใช่ครับ
ถ้ามีอะไรไม่ต้องเกรงใจนะผมผมเป็นคนแบบคืออยากติชมได้เลยครับเราจะได้ไปพัฒนา
ผมผมว่าจะไม่ติเลยครับ
มีไหม
เพราะมันดีทุกอย่างเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากครับผม
<chuckles> ครับ
กำลังใจของผมเลยเนี่ย
<chuckles>
วันนี้ก็มาบู๊อยู่โรงงานพี่มันไล่เรื่องคุณภาพ
อ๋อครับครับผม
คือเหมือนกับบางทีเราหย่อนไปพอทิ้งให้เด็กเขาดูเราก็ดูแต่ให้เด็กเขาตัดสินใจเองเขาจะตัดสินใจเหมือนอาจารย์แบบไม่เหมือนเราคืออาจารย์คือบางเขาเขาเอ้ยอันเนี้ยขายได้แต่ในความรู้สึกผมผมบอกเอ้ยไม่ได้ก็ต้องตัวนี้ก็ต้องกลับมานั่งเฝ้าเองพี่กระบังมาอุดหนุนรถกับพวกเราครอบครัวตี๋ร้อยเดียวยินดีต้อนรับพี่เข้าสู่ครอบครัวเรารถเสียหรือรถมีปัญหาเรายินดีดูแลเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ขายแล้วขาดกันเลยพี่บอกผมได้รถสไลด์เรามีไปดูแลตลอดถึงรถใหม่ก็พูดไว้รถเก่าก็พูดไว้ยังไงก็ดูแลเหมือนกันหมดครับขอบคุณมากครับผม
อืม ครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับพี่
ครับ
อยู่โรงงานตลอดพี่ตามมาเลยขออนุญาตเดี๋ยวอันนี้แกะนี้ให้เลยจะได้ไม่บังเรียบร้อยแล้ว
ดีใจครับได้เจอเฮียทักทีนี่ลองดู
อ๋อ ขอบคุณครับพี่
คุยกับเฮียอยู่นะครับ ลูกค้า request ก่อนเลยนะ ก่อนที่จะแบบทำอะไรมารับร
<laughs> แต่คลิปตัวเล็กใช่ไหมพี่เอ๋
ตัวเล็กครับ
เออ
ตัวจริงดูโอ้โห
ไปเป็นอีซู
เท่ smart เลยอะ
ขอบคุณครับพี่เอ๋พี่เอ๋เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม ครับ
แวะมาหาน้องตีได้ขอบคุณจริงๆครับผมขอให้พี่เอ๋และพี่เฮงๆนะครับครับผมมีลูกค้าเปลี่ยนเยอะเลยนี่เปลี่ยนอย่างนี้ดีกว่าได้เยอะแกก็มาเปลี่ยนทุกวันนะครับ
เออก็เดี๋ยวนัดน้องตั้มก่อน
ใช่ครับ เดี๋ยวนะต้องครับทำนี้หมดขออีสุเลยครับผม
ครับ ขอบคุณมากพี่
ครับผมยินดีครับครับ